ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เขาว่าเบิ้งนะครับในช่อง YouTube ครับช่องกล้ารวม ชาแนล มื้อนี้นี่ครับ เบื่อบังไฟครับมาเฮ็ดตะไลครับมื้อนี้ นี่ เป็นตะไลสมัยใหม่กับตะไลโบราณนะครับมื้อนี้มา VS กันนะครับ นี่เป็นของผมนะครับไอ้ตะไลเหล็กนี่นะครับ นี่ครับเป็นของอ้ายเขานะครับนี่ เป็นตะไลไม้ไผ่นะครับสูตรโบราณนะครับ อันนี้ หูซ้ายครับตะไลผมหูขวาครับ นี่ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับในการทำคลิปของผมนะครับ ขันมองนี้พอไม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามเนี่ยโอ้ยแย่เลยนะครับ ครับขอเบิ้งเราก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดติดตามครับนะ อีกสักครู่นะครับตอนนี้กำลังแต่งตัวแต่งหูอยู่นะครับ อีกสักครู่ก็จะได้เห็นนะครับว่า จะเป็นจังไดนะครับ ในการ บังไฟตะไลของเขานี่นะครับ บ่เคยเห็นแต่เที่ยหรอกครับ นี่ครับ โกงมันก็สิเป็น เป็นพลาสติกมัดกองมัดอย่างนี้นะครับ นี่พลาสติกดำๆนะครับเนาะตัวท่านเป็นตะไลไม้เป็นไม้วัดทุกอย่างนะครับ พี่น้องเขาว่าเราก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำกันนะครับนะมื้อนี้ก็ เปลี่ยนสถานที่นะครับเป็นสถานที่เป็น อ่างน้ำนะครับ มีภูเขา
เดี๋ยวเอาเมียไปแล้วบ่
มีแดดนะครับ
เอาเมียไปแล้ว โอ้เดี๋ยวไว้ที่พ่อไปก็ได้
รอติดตามนะครับรอติดตามรอชมนะครับ
เดี๋ยวไว้ที่พ่อ
อีกสักครู่จะได้เห็นครับตะไลทั้งเจ็ดทั้งหมดเจ็ดบั้งนะครับ เอามาเบิ่งกันครับจุดบุญวันนะครับมื้อนี้แม่ ตกปลานะครับ เอาครับ ติดตามครับติดตามครับอีกสักครู่อีกสักครู่นะครับจะได้เห็นนะครับ ผมนะ ไปพุ่นอ่ะ
โอ้
ดังดีวะ บักแหลกบักแหลกพี่น้อง <laughs> อ๋อทามึงบังลงไป ไม่ไพ่ครับ เห็นบ่
ผมเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็เข้าดอกฟัง
ดึงมาพี่ละ
โอ้
ต่ำก็เนี่ยเลยพวกอ่อนเลย เดี๋ยวลงไว้บางไม้ไผ่นั้นหนัก
ม้วน
กูเคยเห็นตะไลจริงแค่มันใจอ่อนรักของพ่อ
มา ตอนเรียกเลยตอนเรียกเลย
โอ้ โอ้อันนี้สูงจัง
ยาวดีวะ <laughs> ยาวดีวะ
บอกว่ามันหูใหญ่เด้บอกใหญ่ นี่หูน้อยนี่หูน้อยเนี่ย แล้วอันนี้หูใหญ่กว่า
เอา
มาเดี๋ยวไป จุดก่อนก็ได้ไหม
เอา
เฮ้ย ย่อยวะ วันร้องวะร้องจุดวะ
ว่ะ
เอาหามึกไม้ไผ่ดิเอ้ยไม้ไผ่พวกเขาเนี่ย เป็นสนวนจุดเลย เอาพี่น้อง สนวนจุดพวกเขาสนวนไม่แล้ว
มือไหนมือปีกบ่
จุดติดแล้วเอาใส่ล้มหนึ่งน้อย เดี๋ยวก็ติด เอาใส่ล้มมาเลยให้ล้มมันเป่า
โอ้กล้องบ่โฟกัสเลย
โอ้ยตกใส่หลังคาไปเลยเนาะ
ปึ้ง
มันดันมือเนี่ยหูใหญ่กว่า เห็นว่า หู
มาแล้ว
หน่อย
ฝนมาดิ
อ้าว
เอาแล้ว เราไปปิดท้ายให้เอา
<laughs> เป็นฟิกน้ำซะบ่
เปียกน้ำ
น่ะ
เดี๋ยว
ที่แรกลมพัดมามันนั่นนะ
ตาย ฝนตกละ
ลูกแกนออกอ่ะ
ไอ้ตัวจะเอาหุ้มมาน้ำเลย
อู้กระดาษ สุดยอดเรียวหูมาแล้ว
จะไปบอกนะ
จับไม่ดีก็แก้แล้ว
เดี๋ยว
มันก็บัง
ไอ้เขาหุ้มมันเป็นยังไง เอาหุ้มก่อนเดี๋ยว หุ้มไม่เสร็จปะ โอ้พี่น้องวังนึงนี่จุดตะไลขึ้นไปฝนตกพี่น้อง เปียกออดยอด จุดพันเบิดนะครับเหลืออยู่คนละบัง แง่หูอยู่นะครับ จุดเล่นมวนๆขำๆนี่นะครับงดดราม่ากันนะครับช่วงนี้ บรรยากาศดีเติบอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ มาลุ้นมาชมกันครับและสองบ้างสุดท้ายอีกเป็นยังไงครับ ไม้ไผ่ตะไลไม้ไผ่กับ นี่ ตะไล นี่ เป็นมองงามหรอก นี่นะครับ
รอไปแล้วบ่
นี่ ตอกมือครับนี่ ใช้มือตอก บ่ได้อัดแม่แรงไฮดรอลิกนะครับตอกมือเลยนะครับ เป็นเหล็ก ขนาด4หุนนะครับ สนนเขียวว่ามีครับนี่กระดาษ พันมือได้ครับสูบเข้าไปในหูเลยนะครับ เอา สักครู่มาลุ้นมาชมกันนะครับเนาะ เอาต่อครับ หลังจากฝนหยุดแล้ว
แน่นอน
อะไรไม่ไฟครับนำก่อนเลยครับ
เจ้าหย่อนไปน้ำมึงเด้อยังหย่อนพี่ดิ ตกน้ำโป่งน้ำขึ้นโป่งขึ้นเลย
เอาอันนั้นมันไปเลย
เฮ้ย มันมีโกงว่าน่ะ
<laughs> ล่ะมันไปเลย
โกงไปได้
โอ้โหตัวคนเร็วมีโยนเบ็ด
เออหันก็
ตัวคนเร็วอ่ะ
เอาครับพี่น้อง
โอ้
ไอ้เหี้ยค่อยไก่
เอาครับพี่น้อง กัดเฮ็ดเลยเฮ็ดหัวคือครับ ขายเครียดขายเครียด นี่แหละ อยู่ซื้อมันมีอย่างเฮ็ดนะครับเนาะกัดจุดตะไลเล่นนี่แหละ ครับผมจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับคลิปหน้าสิเป็นอีหยังก็ คอยติดตามนะครับมื้อนี้ก็ ม่วนดีคือกันนะครับม่วนครับจุดตะไลเล่นนะครับ ขึ้นดีบ่ก็บ่บันไดหรอกครับบ่ขึ้นบ่บันไดครับเพราะว่าเขาตอกมือนะมือใหม่ กำลังหัดเฮ็ดนะครับ ก็ จุดเล่นจุดหัวนี่นะครับเอ้าพี่น้องจังใดก็ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ